Test CRT nanao ตัวนี้เป็นแคสซิตนะครับที่ เพิ่งได้มาเมื่อเช้า นะครับ พร้อมชุดของมันเลยทั้งชุดนะครับ ตัวนี้นะครับ สายถูกตัดมานะ อันนี้สาย นี่เป็นสาย degaussing อันนี้ degaussing อันนี้สายจากเครื่อง ถูกตัดมา อันนี้จากจอนะครับ โอเค แล้วกับตรงชุดนี้ตรงนี้ ไม่มีนะครับ ตัดต่อมาใหม่เดี๋ยวจะต้อง ทำการถอดจาก ชุดนู้นมาใส่ นะครับเดี๋ยวผมจะไปถอดจากตัวแผงฝั่งนู้นมาใส่ตรงนี้นะครับ ตัวแผงนี้ก็คือจากตัวนี้ที่ใส่ของแคสซิสที่เป็นของ ตัว Astro ตัวนี้รหัส A68JK 68KJU 96X นะครับ ตัวนี้ A68KJU 96X เหมือนกัน แต่ตรงแท่นนี่ไม่มีนะครับเดี๋ยวจะทำการ ตัดต่อแท่นตรงนี้ ไม่ได้ใช้ นี่ก็ เอาตัวยึดจากตรงนู้นมานะครับอันนี้ก็ยังไม่ได้ทำความสะอาดยังไม่ได้อะไรเลยก็คือเดิมๆที่ได้มา จากลูกค้าเดี๋ยวเราจะทำการเทส แคสซิสตัวนี้ก็เดิมๆคือมันมาพร้อมจอนะครับก็จะทำการเทสให้ลูกค้า นี้ก็ทำการต่อสายเรียบร้อยนะครับ ก็ นี่ก็ด้านหลังจอ นี่เป็น 15 นะครับ พินตรงนี้เป็น 24 คือสามารถถอดสลับเป็น 15 24 ได้ตัวนี้ของ nanao นะครับอ่ะจะทำการ test นะครับผม พร้อมแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะไป ดูกันพร้อมๆกันนะครับ อันนี้ต่อเป็นเมทัลสลับไว้ ก็ อนุญาตขยับเข้าไปใกล้ โอเค ไฟ110แปลงเรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวเทสเลยครับ สัญญาณมาไฟเข้า อย่างวะ ภาพไม่ขึ้น ภาพไม่ขึ้นนะครับ มึนตึบ เดี๋ยวผมขอเช็คอีกรอบหนึ่ง ว่าเพราะอะไร โอเค เดี๋ยว ตอนนี้น่าจะมีปัญหาเรื่องตัวนี้นะครับ ของแคสซิต จะลองอีกรอบนะครับ เนี่ย มันติดแล้วมันตัดครับผม ผมจะลองเปลี่ยน ตัวรีโมทนะครับ เพื่อนๆดูนะครับ เพราะมันติดแล้วมันตัด ไม่รู้เหตุผลเพราะอะไร อันนี้เปลี่ยนรีโมทนะครับ อันนี้ผมทำการเปลี่ยนรีโมทอีกตัวหนึ่งนะครับผม เรามาดูกันว่าตัวนี้จะติดไหม ตัดนะครับ ติดแล้วตัด จะเปลี่ยนรีโมทอีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับรีโมท โอเค อันนี้คือรีโมทของเครื่องลูกค้าผมอีกคนหนึ่งนะครับ ภาพมาเดี๋ยวปรับจูนนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะไปกด degaussing นะครับ ทีนี้หลังจากกด degaussing แล้ว ภาพออกมาสวยมากเลยครับ เหตุผลอะไรล่ะครับ อันนี้คือเป็นตัวรีโมท ของเครื่องเลยนะครับ เดิมๆของมันเลย เดี๋ยวเราจะมาหาสาเหตุ เพราะอะไรทำไม รีโมทที่มันมาจากเครื่อง ถึงใช้ไม่ได้ แต่ว่าอันนี้เป็นรีโมทของเครื่องอื่น มันดันใช้ได้ มันต้องมีสาเหตุครับผม โอเค เดี๋ยว เราจะให้ดูนะครับ นี่คือผมมีรีโมท3ตัว อันนี้คือเดิมๆไม่ได้ทำอะไรเลย ของเครื่องนี้แคสซิตนี้จอตัวนี้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นของลูกค้า ที่ผมได้มาอีกท่านหนึ่งนะครับ ตัวนี้ ซึ่งอันนี้ก็เป็นของลูกค้าอีกท่านหนึ่ง ตัวนี้ก็ใช้ไม่ได้ผมทำการเปลี่ยน VR แล้ว อะไรแล้วเนี่ยนะครับตัวนี้ทำการเปลี่ยนลองเปลี่ยน VR ตัวนี้เดิมๆไม่ได้ทำอะไรเลยเดิมๆจากจอเลยนะครับของตัวนี้เลยเดิมๆอันนี้ผมทำการเปลี่ยน VR เป็นของลูกค้าอีกท่านหนึ่งนะครับ จอสวย ใสมากตัวนี้ยอมรับเลย ดีดีมากเลยครับ แต่มีปัญหาเรื่องรีโมท โอเค เดี๋ยวเราจะมาแก้ที่รีโมทแล้วเดี๋ยวจะมาแจ้งให้ทราบนะครับว่าเพราะอะไร โอเคครับอันนี้จะเป็นตัว test จอนะครับเพราะผมเพิ่งได้จอมาตัวนี้ผมจะ test จอให้ลูกค้าดูว่าจอไม่เสียจอไม่ burn จอใสปกติสีปกติทุกอย่าง แต่มันมีปัญหาที่รีโมทนะครับผม แคสซิตไม่ได้เสียแคสซิตเข้าปกติแต่รีโมทใส่คำสั่งเนี่ยมีปัญหา ไม่รู้จะเพราะอะไรเดี๋ยวเราจะมาหาวิธีแก้ไขนะครับ โอเคขอบคุณครับที่ติดตามทางเพจตู้เกมยุค90สวัสดีครับ